เสียงอยู่ไหนเสียง
เดี๋ยวครับแป๊บนึงครับเมื่อไหร่มึงจะเต้นเนี่ย ไหว้ใครนักหนา ไหว้ใคร
ญาติพี่น้องกูทั้งนั้น
สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านเลยครับสวัสดีครับ
ขอบคุณสวัสดีครับสวัสดี
ใครปรบมือให้เราขอให้รวย ขอให้รวยถูกหวยรางวัลที่หนึ่งกันทุกงวดเลยนะฮะ
อ๋อ งวดละใบ
งวดละตัว ก็รวยกันอยู่แล้วนี่
จริงเหรอ
ก็รวยขึ้นไปอีกนะฮะวันนี้เป็นงานดีๆคืองานไหว้ครูของลิเกคณะ
ครับ
อะไรวะ
นะฮะ
โอ้ยศรรามน้ำเพชร
ป้ายเขาใหญ่โตมโหฬารคุณจะมาจำชื่อไม่ได้คุณนาย
เขายิ่งใหญ่กว่าเดิมไง
อ๋อ
ปีที่แล้วผมมานี่เป็นฉากผ้า
โอ้ยแล้วปีนี้
ปีนี้เป็นฉากแบบเขาเรียกอะไรนะ
อะไร
อะไรวะ LED
LED
เป็น LED แล้วเหมือนคณะพ่อผมอ่ะ
ใช่ ไปเลย
ปีแรกไหว้แล้วเป็นฉากผ้าเขียนเลย
เออ
ปีสองนี่นะยิงอิงเจ็ตอย่างดี
ว้าว
ปีที่สามไปดู
LED
ม่านวัด เพราะมัน7 เมตรกันใหญ่
อันนี้งานอะไรนะคุณนาย
งานไหว้ครู
เอาเหรอ
ครับ
โอ้ยคุณ
เป็นงานไหว้ครู
ไหว้ครู
ไหว้ครู
งานไหว้ครูนี่งานไหว้ครูครับผม
งานไหว้ครูเหรอ ไหว้ครูหรืออะไรไหว้ครูหรือเลี้ยงอาหารคนชราหรืออะไร เขายังไม่แก่ขนาดนั้น
นี่
นี่ไม่แก่ได้ยังไง
ทำไม
กูเดินเข้ามากูนอนรับเล่นๆนี่อายุเนี่ยรวมทั้งหมดอายุเยอะกว่าสนามหลวงอีกนะเชื่อไหม เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้แป้งเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมเดี๋ยวเดี๋ยวดูดีมึงดูดีๆสิดูดีๆยังไง
มีแม่กูหรือเปล่าเนี่ย
แม่ไม่มาหรอกเพราะแม่ไม่ชอบดูหมอลำขอบคุณนะฮะวันนี้มาแล้วนี่พี่หมวยมาด้วยวันนี้
ไม่ชอบดูลิเก ครับ
พี่หมวยชวนชื่น
อ่า
วันนี้ก็ได้มาช่วยน้อง
ลูกสาวแอนนาชวนชื่น
ๆใค
ลูกสาวแอนนาชวนชื่นไง
รถามมึงพี่ ถามมีใครอยากรู้ป่ะ
กูก็อยากบอกเพราะว่ากูจะได้ขอไลน์แม่คนนี้ให้พ่อกู
อ๋อ
อ๋อ
ขออะไรนะ
ขอไลน์
ออนไลน์
ขอเลยแม่มีป่ะแม่แม่บอกว่าแม่เป็นอะไรแม่ลายตั้งแต่กกหูแล้ว
โอ้
คนละไลน์กัน
เอาเหรอกูนึกว่าลายท้องกันเด็ก
ฮัลโหลฮัลโหล
ฮัลโหล
ฮัลโหลแม่
ฮัลโหลอะไรคนแก่ หัวสองสี
เอาเหรอ
มึงนี่ทะลึ่งจริงๆเลย
กูนึกว่าฝรั่ง
บอกเลยว่ารู้เลยว่าทำไมแฟนคลับถึงมากันเยอะ
ทำไมมากันเยอะ
เพราะว่าลิเกคณะศรรามน้ำเพชรเนี่ยนะเขาน่ารักทั้งคณะเลย
ถูกต้องเลย
เมื่อกี้มาข้างหลังเวที
ทำไม
ทั้งน้องแม็กน้องบิ๊กน้องเอ็กซ์มาหอมแก้มดิฉัน
มึงอย่าพูดอย่างนี้นะ
หอมกันทุกคน
มึงอย่าพูดอย่างนี้
ทำไม
ที่นั่งอยู่เนี่ยหมดไปหลายไม่ได้เฮียอะไรเลยนะ
ไอ้ว่าเขาไอ้ปากหมา
ทำไม
อะไร
โอ้โห
กูจะบอกว่าเขาติดตามไปดูตั้งหลายงานแล้วเขายังไม่เคยได้หอมเลยนะ
อ๋อ เดี๋ยวบอกไว้เลยนะ
ทำไม
ทั้งน้องแม็กน้องบิ๊กน้องเอ็กซ์เนี่ยหอมกันหมดเลย
เออ
มีอยู่ตัวนึงไม่หอมกูเลยว่ะ
ใครวะ
อีดอกดิน
อีดอก อีทอง มันจะหอมได้ยังไงอ่ะ
ทำไมเหรอ
มันก็รู้ว่าวันนี้แม่มา
ดูสิมันบอกว่าฉันน่ะเป็นคู่แข่งกับมัน
คู่แข่งยังไง
ชื่อคล้ายเคียงกันมาเลย
อย่างเขาดอกดิน
กูว่าดอกทอง
เสีย
มันคงอิจฉากูแหละ
อิจฉาเรื่องอะไรอ่ะ
กูเคยออกงานกับบิ๊กไง
น้องบิ๊กไง
ใช่
แล้วทำไม
ก็เคยไปนอนค้างแรมด้วยกัน
บิ๊กนี่ทูบีเหรอ
ไม่ใช่บิ๊ก
ตายไปแล้ว
ไปนอนด้วยกันแต่แฟนคลับไม่ต้องอิจฉานะคะ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าไม่ได้ทำอะไรเลยนอนจับมือกันเฉย
ไม่ต้องคิดมากนะครับแม่แม่พี่พี่น้องทอมกับน้องบิ๊กไปนอนจับมือกันเฉยๆเฮ้ยเดี๋ยวก่อนจับยังไงวะ
ๆจับท่านี้
อ๋อ แม่ ไม่บอก นอนตากแอร์
ไอ้บิ๊กของแนวซาดิส จริงเลย
น้องบิ๊กเขาฝากกระซิบมา
อะไรคะ
ไม่ใช่น้องบิ๊กดิดอกดิน
เอาดอกดิน
กระซิบว่าไง
กระซิบบอกว่าพี่นายหนูชอบพี่ทอมมากเลย อยากได้พี่ทอมไปนอนด้วยคืนนี้ จริงๆหนูให้ตังค์พี่ทอม20,000เอาเลย
ไปสิ
แต่มีข้อแม้นิดเดียว
ทำไมล่ะ
ดอกดินเป็นคนซาดิส
ยังไง
ชอบเตะก่อนมีอะไรกัน
ถามมาหน่อย
ทำไม
มันจะเตะกี่ที
เตะ จนกว่ามึงจะคืนตังค์20,000มานั่นแหละ แล้วเราก็ค่อยซบดู
กูว่ามึงไม่ได้ชอบกูหรอก
เพราะว่า
มึงอยากจะเตะกูเฉย
นาย
จ๋า
เดี๋ยวมึงเล่นอะไรมึงให้เกียรติแม่กูด้วย
ทำไม
มึงเล่นอย่างนั้นคณะพวกมึงจะไปไม่รอดไอ้เหี้ย
บางท่านอยากจะขำขำเลยนะฮะ
ครับ
ไม่ต้องมานั่งบางท่านนะอันนี้ฝั่งนี้ขำมากเลย
เออ
ฝั่งนี้ยังน้อย
ไหน
ฝั่งยิ่งฝั่งนี้นะ เหมือนกูอยู่ป่าช้าวัดดอนเมืองเลย คือเงียบมาก แล้วบางคนนะ บางคนเอ๊ะบางคนนะไม่ขำเราไม่ว่านั่งมองเราเงี้ย
นั่งดูอย่างก็นั่งดูคนอวดผีไง
เอางี้ดีกว่าแม่เขาอยากฟังเพลง
ฟังเพลง
ผมอยากร้องเพลงสักเพลงนึงได้ไหม
เพลงอะไรฮะ
หัวใจมักง่าย
เฮ้ย
ใครตามนี้ได้ไหมหัวใจมักง่าย
หัวใจนะ
หัวใจมักง่าย
หัวใจมักง่ายโอเค ร้องได้เหรอ
ท่อนแรกขึ้นไงวะ
ไอ้นี่
มันก็ดีเหมือนกัน ให้ใจมันเจ็บสบาย มันจะได้เชื่อฟัง ไม่รักใครได้อีกแล้ว มีหัวใจคน หัวโสดมันแห้ว อกหักเขาแล้ว เจ็บไม่ได้พูดใจ สุดยอด
เธอก็อยู่ของเธอ
เดี๋ยว คุณร้องทำไมเนี่ย
เอ้าผมเป็นคนมีความสามารถครับ
แล้วคุณร้องอะไรเมื่อกี้
สามารถร้องเพลงกลับคำได้เขาเรียกว่าคำผวน
เมื่อกี้คุณร้องว่าอะไร
เธอก็อยู่ของเธอไอ้เรื่องนั้นมาแซหาเรา
ไอ้เรื่องมันแซหาเรานี่มันร้องกลับไปกลับมา
กลับไปกลับมาครับ
เดี๋ยวคนดูจะงง
เอาอย่างนี้
ผมให้คุณร้อง
ครับผม
เดี๋ยวผมแปลให้
สบายมาก
จัดเลย
เธอก็อยู่ของเธอไอ้เรื่องนั้นมาแซหาเรา
เธอก็อยู่ของเธอไอ้เราละมันแซหา
ถ้ายังเป็นเรื่องสิ้นตาม เอาไรไปฝากทำไม
ว่าชอบไม่ทำสิ้นเปลืองเอารักไปฝากทำไม
แต่เธอไม่ทำเขา
แต่เขาทำเธอ
คิดไกลไปเยอะ
คิดเจอไป
อะไรแงวอะไรแงว
แล้วไงแล้วไง
อะไรแงวอะไรแงว
แล้วไงแล้วไง
มาซึ่งแม่
มาสีแม่
ซื้อ
แม่มึงไม่ให้สี
อะไรมาสู้แม่กี
เลยมาสีแม่กู เธอ อะไร ได้ดินแล้วอย่าทิ้งดินนะ
อีก
ไม่ใช่เหรอ
คุณนี่ก็พูดไปเรื่อยเปื่อยอันนี้คุณธรรมดามากคุณนาย
ทำไมอ่ะ
มีพิเศษกว่านี้อีก
ใครมา
คุณรู้จักหรือเปล่าเจ้าของงานเพลงเห็นนางเงียบๆฟาดเรียบนะคะ
น้องจ๊ะ
วันนี้ครับให้เกียรติกับคณะจำรูนศิษย์คุณปอ
สอนราม เยี่ยจำ
ไปดังคณะไป กูไม่รู้
ลูกสาวจำรูนเล่นอยู่ที่นี่
กูไม่รู้จริงจำนวนขายโต๊ะละ20เอง
อะไรนะ
ขายโต๊ะ20
มึงจะบอกว่าสอนรามขายแพงว่างั้น
ใช่
สอนรามมาตัวละ200ยังมีคนดูจำรูนนี่ทำบุญกับทางวัดแล้วแต่ศรัทธาแม่งยังเงียบอยู่เลย
ลูกโป่งไอ้เหี้ยเดี๋ยวก็ตามปัญหาไป
เอามาดิ
วันนี้ครับ
ผมอยากรู้
เสียงกรี๊ดดังๆต้อนรับน้องจ๊ะอาสยามครับในเพลงคันหูจ้ะ
มึงร้องสักที กูรอนานแล้วเนี่ย
คุณมาตีอะไรน้องจ๊ะผม
ไม่ค้างอยู่แล้วแหละ
มันค้างได้ยังไง
ก็เอาไอ้อ้อยอ้อยไปไหนอ่ะ
เขาร้องไม่ได้
ร้องไม่ได้
เขาไปทำศัลยกรรมมา
น้องจ๊ะไปทำศัลยกรรมมาไปทำอะไรมาฮะ
ใช่ เขาไปฉีดโบท็อกมา
ฮะ
เขาไปฉีดโบท็อกมา
เนี่ยเหรอ
เนี่ยแหละฉีดโบท็อกมา
เฮ้ย
ทำไม
จริงหรือเปล่า
จริงเพราะว่าช่วงนี้ไปฉีดตรงที่คลินิกเขากำลังเปิดใหม่
อ๋อ
เขาฉีดได้โปรโมชั่น
อ๋อ
ฉีด2 เข็มแถมฟอร์มาลีนอีกเข็มหนึ่ง
มึงอย่ามาโง่กู
กันเน่า
ไปร้อยไหมมา
ร้อยไหมอะไร
ดูนี่ไงเส้นไหมยังไม่ละลาย
อันนี้ผมเขา
นี่เขาบอกว่าไปฉีดโบท็อกซ์เหรอ
จริงไหม
ไอ้ทอมก็ฉีด
จริงเหรอ
ฉีดแล้ว
เพิ่งไปฉีดมาเมื่อเช้า
เป็นไง
ไม่ค่อยดีเลย
อ้าวทำไมไม่ดีอ่ะ
ฉีดที่หน้าไปขอบที่อื่น
พ่อ